นวัตกรรมการพัฒนาสื่อการเรียนวิชาภาษาไทย ในรูปแบบออนไลน์ โดยเว็บไซต์ YouTube สำหรับนักศึกษากศน.ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เจ้าของผลงาน นางสาวสุภาวดีมาตรา ครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอห้วยเม็ก ความเป็นมาที่มาของการจัดทำผลงานนวัตกรรม จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนทำให้ทราบว่านักศึกษาแต่ละคนมีความพร้อมและความแตกต่างทางด้านการเรียนรู้ การรับรู้ที่ไม่เท่ากัน นักศึกษามีงานทำเป็นประจำ มีช่วงอายุที่หลากหลาย ทำให้เกิดข้อจำกัดในการเรียนรู้ ไม่เข้าใจเนื้อหาที่ยากเวลาครูสอน เวลาที่ครูอธิบายในชั้นเรียน และมีเวลามาพบกลุ่มไม่เพียงพอ เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาดังกล่าว ให้กับนักศึกษาจึงได้มีการออกแบบจัดทำสื่อการเรียนรู้ในรูปแบบคลิปวิดีโอ ไลฟ์สดการสอน ผ่านเว็บไซต์ YouTube ชื่อช่องครูกระแต Channel ให้นักศึกษามีแหล่งเรียนรู้ สื่อการเรียนที่เข้าถึงง่าย เรียนรู้ได้ด้วยตนเอง เข้าใจในเนื้อหาที่ยาก เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา และเป็นการส่งเสริมการพัฒนาความสามารถทางด้านดิจิทัลให้กับนักศึกษา ให้มีความรู้ ความเข้าใจ และทักษะในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ขั้นตอน กระบวนการ วิธีการสร้างผลงาน ได้ดำเนินการดังนี้ 1. ศึกษาเนื้อหาหน่วยการเรียนรู้ในแผนการเรียนรายสัปดาห์ ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 2. สรุปเนื้อหาในเรื่องที่จะทำคลิปวิดีโอสื่อการสอน
วันนี้มาพบกับครูกระแตนะคะ จะมาชวนน้องๆเรียนรู้ในเนื้อหาวิชาภาษาไทยเรื่องคำราชาศัพท์ในหมวดเครือญาติค่ะ
3. จัดทำเครื่องมือวัดประเมินผล ประกอบด้วยแบบทดสอบการเรียน
ถ้าพร้อมแล้วมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ
แบบทดสอบหลังเรียน
คำราชาศัพท์หมวดเครือญาติ
จากโปรแกรม Live Worksheet
คำที่หนึ่ง พระอัยกาอ่านว่าพระอัยกาหมายถึงปู่หรือตา
และ ทำแบบประเมินความพึงพอใจ 4. จัดทำคลิปวิดีโอ
คำที่สอง
อัพลงในช่อง YouTube
พระอัยกาอ่านว่าพระอัยกา
ชื่อช่องครูกระแต Channel
หมายถึงญาติหรือยาย
5. นำสื่อที่พัฒนาไปให้นักศึกษาได้ศึกษาเรียนรู้
คำที่สาม พระอัยกา อ่านว่าพระไปยกา
6. ประเมินผลสัมฤทธิ์ก่อนเรียนหลังเรียน
หมายถึง ปู่ทวดหรือตาทวด
โดยแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน
คำที่สี่ พระอัยยิกาอ่านว่า
7. ประเมินการใช้สื่อโดยแบบประเมินความพึงพอใจ
พระไปยิกา หมายถึง ย่าทวดหรือยายทวด
8. นำผลการวิเคราะห์เพื่อนำมาพัฒนาปรับปรุง
คำที่ห้า
การจัดทำสื่อพัฒนาการเรียนรู้การเรียนการสอน
พระชนกหรือพระราชบิดา อ่านว่า
ในครั้งต่อไป
พระชนก
ผลจากการนำสื่อนวัตกรรมไปใช้กับกลุ่มเป้าหมาย 1. นักศึกษามีแหล่งเรียนรู้ มีข้อมูลที่ดีและหลากหลาย และสื่อ YouTube ยังเป็นสื่อที่ทำความเข้าใจได้ง่ายกว่าการที่เราจะหยิบหนังสือหรือตำรามาศึกษาด้วยตนเอง เพราะ YouTube นั้นมีทั้งภาพและเสียง ซึ่งจะทำให้เราเข้าใจได้ง่ายยิ่งกว่า 2. นักศึกษาสามารถทบทวน เรียนรู้ในเนื้อหาซ้ำๆได้ตลอดเวลา 3. นักศึกษามีผลสัมฤทธิ์ในการสอบปลายภาคในภาคเรียนที่ 2/2566 2565 เพิ่มขึ้น 4. นักศึกษามีความพึงพอใจต่อการใช้สื่อการเรียนรู้ในระดับพอใจมาก ความคาดหวังในการนำนวัตกรรมไปใช้ส่งเสริมต่อผู้เกี่ยวข้องดังนี้ 1. นักศึกษามีสื่อที่หลากหลายในการเรียน ศึกษาหาความรู้ สามารถทบทวนบทเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาไม่จำกัด 2. ครูได้พัฒนาตนเองในการสร้างสรรค์สื่อเพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน 3. สถานศึกษามีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อไป ขอขอบคุณค่ะ